ไปตรวจเลือดอยากเช็คว่าไตเราเป็นอะไรบ้างเนี่ยต้องตรวจอะไรบ้าง ดูคลิปนี้ให้จบนะครับฝากกดแชร์แล้วก็กดหัวใจ ทีนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการอ่านทั้งหมดเลย ดูแค่นี้เราจะคัดกรองไตเบื้องต้นได้ดีมากๆนะครับ เรามาดูอย่างแรกก่อนหนึ่งครับ คนไทยส่วนใหญ่ที่เป็นโรคไตเกิดจากการที่มีปัญหาเรื่องตัวเลขบนตาชั่งเกินเกณฑ์ ฉะนั้นเราสูงเท่าไหร่นะครับ เอาไปลบหนึ่งร้อยเลยครับ ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงเอาไปลบออกหนึ่งร้อยห้านั่นคือตัวเลขที่ไม่ควรจะเกินเกณฑ์ ถ้าเราเกินแล้วหัวใจจะบีบตัวแรง ส่งผลทำให้เป็นความดัน ก็ต้องกินยาลดความดัน กินยาเยอะก็ไม่ดีต่อตับไตเราอยู่แล้ว ต่อมาคืออัตราการกรองของไตนะครับ คนปกติต้องไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ นะครับ ต่อมาค่า บี ยู เอ็น ตัวนี้แหละครับที่เขาฟอกไตฟอกเลือดกัน นี่ครับ บี ยู เอ็น ก็คือตัวที่ทำให้ไตมันเน่า ไตมันเสื่อมหรือไตมันฝ่อนั่นเอง อย่าให้ บี ยู เอ็น เกิน ยี่สิบ นะครับ ถ้าเกิน ยี่สิบ แปลว่าของเสียในเลือดเรามันเริ่มเยอะแล้ว พยายามทำให้ บี ยู เอ็น ต่ำกว่า สิบห้า ให้ได้นะครับ เลือดจะได้สะอาด จะได้ปลอดภัย ไม่ต้องกลัวโรคไตกัน ต่อมาคืออัลบูมินครับ เพื่อนๆเห็นคนที่เป็นโรคไตไหมที่เขาเอานิ้วโป้งไปกดที่เท้าอ่ะ แล้วมันบวมบวมแล้วมันกดปุ่มแล้วมันไม่เด้งกลับนะครับ เขาเรียกว่าอัลบูมินต่ำหรือโปรตีนรั่วออกทางปัสสาวะเยอะ ที่เขาฉีดเป็นฟองเป็นฟองนี่แหละ พอโปรตีนรั่วออกเยอะจนต่ำกว่า สามจุดห้า เลยทำให้ขับน้ำออกได้ไม่ดี ส่วนตัวนี้คือยูริกครับ อย่าให้ยูริกสูง ถ้ายูริกสูงจะมีผลต่อหัวใจ แล้วทำให้หัวใจมันเต้นแรง ทำให้ความดันสูงย้อนมาถึงข้อที่หนึ่ง กลายเป็นว่าถ้าปวดเกาต์เนี่ยก็ต้องกินยาแก้ปวดเกาต์ทำให้ไตมันพังเร็วกว่าเดิมอีก ต่อมาพอเป็นโรคไตแล้วเราจะเกิดภาวะโลหิตจาง ถ้าใครเริ่มอ่อนแรงไม่ค่อยมีแรงกินอาหารเสริมไปก็แล้วกินอะไรก็ตาม ซื้อไปกินเต็มไปหมดเลย แต่ไม่ดีขึ้น ลองไปตรวจดูว่าเราเลือดจางหรือเปล่า เพราะถ้าเลือดจางเราจะอ่อนแรงไม่ค่อยมีแรง หรือตัวจะเริ่มซีดวูบง่ายนะครับ บางทีถ้ามันต่ำกว่า ยี่สิบ ระวังหัวใจล้มเหลวได้เลย ตัวต่อมาคือฟอสฟอรัสครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ามันเกิน ห้าจุดห้า หรือสูงเนี่ยจะทำให้เรามีอาการคันนะครับ คันแล้วมันนอนไม่หลับ รบกวนการนอนหลับด้วยเนาะ ต่อมาคือโซเดียมที่เขาบอกว่าอะไรนะ เป็นไตอย่ากินเค็มอะนะฮะ จริงๆแล้วถ้าโซเดียมเราไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เรายังคงกินรสชาติกลมกล่อมได้ แต่พยายามอย่ากินอาหารรสจัด กินอาหารรสจัดจะส่งผลต่อความดัน ก็เป็นภาระต่อยาความดันอีกใช่ไหมครับ ความดันก็จะค้างแล้วเอาไม่ลง แล้วเดี๋ยวความดันมันมาอัดที่ไต ทำให้ไตมันพังเร็วกว่าเดิม ต่อมาคือค่าโพแทสเซียม ตัวนี้อันตราย คนส่วนใหญ่บอกว่าเป็นไตอย่ากินผักมีสี ใจเย็นๆนะครับ โพแทสเซียมถ้าเราไม่เกินห้าเนี่ยนะครับ เรายังคงกินได้อยู่ แต่แต่แต่ให้เราเอาผักมีสีเนี่ยไปต้มไปลวกน้ำทิ้งสักสองน้ำก่อน เพื่อเจือจางโพแทสเซียมให้มันน้อยลง ไม่งั้นแล้วเราจะหาอะไรกินไม่ได้เลยนะ แล้วบางคนจากที่กลายเป็นโรคไตกลายเป็นโรคเครียด เพราะกินอะไรไม่ได้ เพราะว่าผักเนี่ยมันมีสีไปหมดเลยถูกไหม ฉะนั้นเอาผักไปต้มไปลวกทำผัดผักแกงส้มต้มยำกินได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ขอให้โพแทสเซียมอย่าให้มันเกิน ห้าจุดศูนย์ ไว้ก่อนเนาะ เพื่อความปลอดภัย แต่ถ้าใครเริ่มแตะเลข ห้า ห้าจุดห้า ต้องไปโรงพยาบาลเพื่อเอาตัวขับโพแทสเซียมโดยด่วนเลยนะครับ เพราะจะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ ไอ้ตัวเนี้ยอันตราย มันคือภัยเงียบที่คนไม่รู้ แต่คนส่วนใหญ่โพแทสเซียมไม่ค่อยสูงจากการกินผัก จะไปสูงเพราะการกินผลไม้ เช่น กล้วย ส้ม น้ำมะพร้าว คนไทยเนี่ยนะไปตกหลุมตรงที่ว่าไปกิน ผลไม้มากกว่าผักนั่นแหละโพแทสเซียมก็เลยขึ้นเยอะ ต่อมา ซี โอ ทู เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าภาวะเลือดเป็นกรดเป็นด่าง ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบสอง เลือดเริ่มเป็นกรด ถ้าเลือดเป็นกรดนะจะเริ่มมีอาการแน่นท้องอาหารไม่ย่อยท้องอืดได้ง่าย ต่อมาตรวจปัสสาวะครับ ดูว่าโปรตีนเรามันรั่วเยอะหรือรั่วน้อย เนี่ยถ้า negative คือไม่รั่ว หนึ่ง บวกคือรั่วแหละนะครับ รั่วระดับ หนึ่ง สอง สาม ฉะนั้นเราต้องแก้ปัญหาไตอักเสบด้วยนะครับ แล้ว อี เอส อาร์ คือค่าการอักเสบ ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากการที่เราเป็นภูมิคุ้มกันทำร้ายไต หรือเป็นพวกโรค เอส แอล อี ตัว อี เอส อาร์ จะสูง หรือตัวนี้สังเกตจากการที่เราปวดข้อปวดเข่า หรือมีอาการปวดตามกล้ามเนื้อก็จะเกิด อี เอส อาร์ สูงได้ และต่อมาคือเลือดออกในปัสสาวะ หรือเลือดปนในปัสสาวะนั่นเองนะครับ ใครที่มี blood หรือว่าเลือดปนในปัสสาวะยิ่งเป็นผู้ชายยิ่งอันตราย ถ้าเจอปั๊บต้องรีบไปอัลตราซาวด์เช็คโดยด่วนเลย แล้วถ้าเรามีโปรตีนรั่วเยอะเลือดออกในปัสสาวะด้วย อาจจะต้องไปตรวจหา เอ เอ็น เอ profile ก็คือตรวจหาดูว่าเราเป็น เอส แอล อี ลงไตหรือเปล่านะครับ ใครต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วฝากกดติดตาม หรือมาดูไลฟ์สดได้ทุกวันเลยนะครับ